ถ้าใครกำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยอย่ามองข้ามร้านเรา ถึงร้านเราเล็กแต่ใจเราใหญ่ Laemsing ช็อปรับบริการเติมเกม FIFA Mobile เฟสราคาถูกเป็นกันเองพร้อมคำนวณกิจกรรมต่างๆให้ฟรีและเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสนใจทักได้ที่เพจแหลมสิงห์หรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม Donovan หนึ่งหนึ่งสองเดี๋ยวพาขึ้นแรงล้านสามวันนี้ครับพี่บอกให้ดู stat ก่อนโอ้โห โคตรเถื่อน โคตรเถื่อนครับมาพร้อมกับกองหน้าตัวเป้าเป็น ซี เอฟ สวยๆฮะ Donovan ลุยก่อนเลย ช่องติดเหลืองไม่ใช่เลดแต่เป็นขี้
Gullit.
Donovan โชว์โชว์ให้เขาหน่อยดูดูหน่อยลูกว่าแบบราคา เจ็ดสิบแปด เอ็ม เนี่ยมันถูกมากเลยสำหรับตัวค่าตัวเองน้อง ราคาหกสิบแปดล้านเนี่ยถูกมาก Donovan โชว์ Donovan โชว์
Esa pelota va a quedar en agua de borraja.
ไม่ได้ โชว์เลยไอสัตว์ เพื่อน
Pierden el cuero. Va Rodrigo.
โรดิโก้มันมาอีกแล้วมันจะเลนเช็ง มันจะเลนเช็งนะ ไม่เลนเช็ง
Sí, señor, se lleva la pelota limpiamente en el área.
ว่า ติดรู้เยอะไงเอ็ม เอ็มไปรู้เยอะซะแล้วไงเราอะ ไปนะแตะหนีไปหนึ่ง Donovan
Ojo, progresa en el ataque y esa puede ser buena.
แล้ว คืนให้ Donovan ตรง กลาง Donovan ม้วนหนีไม่ได้ Donovan อีกครั้ง
Se puede poner por delante.
เข้าซ้ายลูกนี้ก็ไม่เหลือสิครับผม Donovan เจ็ดสิบหกสิบแปดล้านสี่แสนโคตรถูก
Manchester United.
พูดแบบไม่อวยนะ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อซะกูจะรีบขาย
Se puede apreciar claramente en la repetición lo bien que engancha el disparo desde la media distancia.
เพื่อน เชื่อ พี่ รีวิวแบบไม่อวย Donovan ครับ
Este tanto inaugura el marcador,
หกสิบแปดล้านถือว่าถูกมากซ้ายก็คมขวายิ่งคมจัด
Acaba con el peligro robando el cuero.
ครับ โอ้โห มาเดยืนรอเลยอะเป็นเอา
Roberto Baggio.
โอเวลานไปไหนจะลูก โอเวลานไปไหนจะลูก เดอะบอย Donovan ครับ ทำจริงโยนครับ โยนครับไปแล้ว Donovan ก็วิ่ง Donovan นี่วิ่งสิวิ่งเอาพอกูบอกว่าวิ่งแล้วไม่วิ่ง อะไรวะเนี่ย
Gracias por la información, Antoñito.
ครับ หัวหนีครับ ตัดเข้า ฮัด
Muere.
รีบๆซื้อครับรีบๆซื้อใครที่ยังไม่ซื้อนะ Donovan ควรมีในทีมเหมือนพระเหมือนพระ
Sus compañeros le apoyan.
ศาสนาพุทธก็เปรียบเสมือนพระครับ ที่ต้องมีไว้ในบ้าน ถ้าอย่างศาสนาคริสต์เหมือน คัมภีร์ของพระเยซูอ่ะ คุณต้องมีไว้ติดทีมจริงๆไว้ของแบบเหมือนยาสามัญประจำบ้านไป Donovan อ่ะ หกสิบแปดล้านสี่แสนไม่ถือว่าแพงครับราคานี้ซื้อได้เดี๋ยวผมรีบปล่อย ครับ คุณดูการวิ่งหาช่องดิ คือเพื่อนในทีมเนี่ยเอาง่ายๆไม่ต้องมีก็ได้เล่นคนเดียวก็ได้เว้ยถ้าเกมมันทำได้อะ คือ Donovan แบบ สามารถเล่นได้นะเว้ยแบบคนเดียวเลยอะหนึ่ง วี เอส สิบเอ็ดอะแต่เกมมันไม่ทำไม่ได้ไงถ้าทำได้แต่ทำไปแล้ว
Vinicius.
โอ้โห
Pelota para el equipo contrario.
เมื่อกี้เขาดึงนะเมื่อกี้เขาดึงกางเกงครับไม่งั้น Donovan วิ่งแซงผมบอก ให้
El juego cambia de equipo.
อันนี้พูดแบบไม่อวยนะผมบอกให้เมื่อกี้ นะ
Ahí recibe apoyo. Será tiro libre para los Diablos Rojos.
เห็นปะ อันนี้คือค่าพลังแฝงพุ่งล้มครับ ถ้าไม่ใช่ Donovan เมื่อกี้ไม่ได้ฟาวนะผมบอกให้ คุ้มๆเพื่อนเอ้ยใครยังไม่ซื้อนี่วิธีการยิงฟรีคิกแบบใหม่
¡Madre mía!
ดูการเพจครับดูครับ
Ojito que le cortan el
ดูการเพจบอล
pueden contragolpear.
เป็นไงการเพจบอลสไตล์ตำนาน Donovan ดูครับแตะหนีอีกหนึ่งทีเข้าขวาตรงนี้
Ocasión de peligro. Y marca gol, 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 gol. El United ya tiene dos goles de ventaja.
สองเมตร
Se ha sacado un gol que no sé de dónde.
ยิง ให้เด็กมาดู
Es que se ha escapado de todo, pero de todos.
หกสิบแปด ล้านสี่แสนถูก ไหมเอาตอบทุกคนตอบสิ
Se ha quedado la defensa con la misma cara que nosotros.
เอาถูก เป้า ราคานี้ ถูกปะล่ะ
Acaban de duplicar su ventaja y ya están a dos goles.
มัน ถือว่าถูกนะเว้ยกับโอ้โห เป็นตัวที่สามารถเล่นได้ทั้งกลางนะครับกลางลุกหรือว่าหน้าเป้านะ ครับผมคือเล่น
Pierde el balón y tiene la oportunidad de atacar.
คือเล่นเล่นเล่นได้หมดอ่ะเออทำอะไรกันให้ได้แบบทำได้หมดอ่ะโคตรคุ้ม
De Bruyne.
คือตัวเดียวคือจบครบครันครับ ตัวนี้โดโนแวน เรื่องความผิวนะครับ ความเร็ว
Ahí está la ayuda.
มีทุกอย่าง ดูครับ ดูเนี่ยถ้าไม่ดึงเมื่อกี้ไม่ได้นะ
Lo recupera el rival.
ถ้าไม่ดึงเมื่อกี้ไม่ได้นะ
Corre, qué gran triunfo para el United.
ดึงนะเมื่อกี้ ดึง
Pues victoria cómoda en el marcador, pero a pie de campo seguro que se ha vivido de otra forma. Nada es tan fácil como parece.
คุ้ม ก็เล่นให้ดูอยู่ขนาดนี้เอาใครไม่เชื่อก็ก็ไม่รู้จะว่ายังไงละ
Hola Manolo, hola a todos, aquí estamos una vez más.
โหดแล้วทำไมขายไม่ คืออยากให้คนอื่นได้ลองใช้ตัวโหดด้วยเป็นไงเหตุผล
Unas ganas tremendas de disfrutar de otro gran partido de fútbol con nuestros espectadores.
เห็นไหม การกระทำอะไรผมมีเหตุผลไหมล่ะ ถูกไหม ผมมีตัวโหดอย่างเงี้ยผมอยากให้ทุกคนลองใช้ด้วยผมก็เลยยอมปล่อยครับ
Zona de peligro. El balón queda suelto tras esa entrada.
เข้าใจปะ
Una gran entrada y se hace con el control de la pelota.
ถ้าสมมติวันหนึ่งมันขาดตลาดมาพวกมึงต้องไปซื้อในราคาที่แพงขึ้น
Salah.
ถูกปะล่ะ กูอยากให้พวกมึงได้ใช้ในตัวหกสิบแปดล้านสี่แสน
Centro atacante y le quita el balón.
ไง ในราคานี้กับตัวที่เก่งขนาดนี้ถูกปะล่ะ ยกสวยๆครับ
No se detiene ante nada.
มึงดูอันนี้คือกัปตัน Donovan สั่งแผนนะ
Hernández. Pueden adelantar a su equipo.
ไม่ได้ มี ไอ ดีขายไหมครับมันมีแต่ สี่ร้อย เอ็ม ล้วนนะครับ
Paradón histórico.
โป้ง
De momento permite que ese balón llegue al destino.
โป้ง โป้ง ไม่ได้
Vuelven a intervenir y vuelven a salir a córner.
ถ้าเล่นนาซาจะกดติดตามสองรอบ
Gol, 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 gol. Este tanto inaugura el marcador mejor de uno cero.
ใครยังไม่ขึ้นแรง ล้านนะแล้วกำลังหาแบบตัวไหนที่จะช่วยให้คุณขึ้นแรงล้านได้ Donovan ครับตอบโจทย์ คุณดูการหาช่องคุณดูครับ ถ้าไม่ใช่ Donovan ไม่ได้ลูกนี้มึงดูดิการจ่ายบอลแบบเซนส์น่ะ แบบเอาง่ายๆว่า
Es un gol cantado.
รู้ใจรุ่นน้อง
Una jugada así hay que Que culminarla. ¡Ay, gol,
ถ้าไม่ใช่ Donovan มันทำได้ไหมอย่างเงี้ย มันไม่ได้เว้ย มันถูกกูบอกแล้วว่ามันถูก เนี่ย คือแบบเล่นชิ่งกับรุ่นน้องอ่ะแล้วจบคมๆเป็นไง ของจริงปะ
Por dos a cero.
ถ้าไม่ใช่โดโนแวนทำไม่ได้เอาพูดได้เลยเอาการจ่ายบอลแบบเซนส์สูงอ่ะดูดิความผิวดูเห็นปะแล้วแล้วประเด็นคือไม่ใช่นักเตะขี้ตอแหลนะ คือจังหวะเมื่อกี้ล้มได้ไหมล้มได้นะแต่ไม่ล้มนะครับเราโดโนแวนไม่ใช่นักเตะตอแหลด้วย คือใครเป็นคนตอแหลเงี้ยซื้อซื้อโดโนแวนไปอย่างเงี้ยลดความตอแหลของคุณได้ครึ่งนึง โหดมากครับ ผมเล่นแล้วขายเลยครับกลัวคนอื่นหาว่าโกงมันก็อย่างนั้นแหละน้องเอ้ย มันก็อย่างนั้นแหละถูกปะล่ะเนี่ยถ้ามีเหมือนพี่แล้วเดี๋ยวคนอื่นหาว่าโกงถูกปะ อันนี้อันนี้พี่เข้าใจเราเลยเราก็ต้องรีบขายถูกปะอ๋ออันนี้ฟูรีบเป็ดนี่หว่า ใช่ปะ โอ้ใช่ไอ้นี่ฟูรีบเป็ด
Pues un minutito.
อันนี้ไม่ได้อคตินะอันนี้ไม่ได้อคตินะอันนี้ไม่ได้อคตินะครับบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเผื่อคนดูเฮ้ยเจ๊จานอคติหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้อคตินะครับ
Pero no cambien de canal porque
เผื่อใครว่านะแบบอคติหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะ
Por si alguien dudaba, va a comenzar la segunda mitad. Tenemos cuarenta y cinco minutos por delante y los Reds van a poner el balón en movimiento. Salah podría tocarla con un compañero.
ครับ เจอหลาด ลื่นให้ดูหน่อยดิ
Ahí está el faraón Salah.
อันน่าไปไหน
Ahí no la puede perder, monstruo.
เอา โอ้โหยิงอย่างนี้ดีๆเฮ้ยเฮ้ย
Tiene.
Ya le empezará lo bueno, que a eso hemos venido.
พี่อ่านเม้นผลอ่านแล้วครับน้อง ครับ
De Bruyne.
โดโนแวน อ้าวเรียบร้อยแหวกให้อย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับผม แหวกให้อย่างนี้โดโนแวนบอก
Se nota que tenía ganas de marcar.
นี่มึงท้าทายอำนาจมืดนี่ว่ะ มึงท้าทายอำนาจมืดนี่ว่ะมึงแหวกอย่างนี้
Técnico rival se ha quedado con cara
โอ้โห
extraña porque ningún
มึงแหวกอย่างนี้นะ มึงก็เรียบร้อยดิ
Inaugura el marcador con este uno cero.
ซี ดี เอ็ม ห้าสิบห้าล้านหน่อย
Devuelve la posesión a su
ใช้เปิดตีก่อนก็ได้ครับ ถ้าเอาแบบขายก่อนได้ได้ตัวร้อยสิบอะ เออวีเอล่าก็ได้
Ahí recibe apoyo. Ojito al disparo. Gol, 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 gol. ¡Gol!
No comment. I no comment.
Sí, señor.
He is very good.
Que se acaba de sacar de la manga.
All in one.
El marcador y encarrilan el partido.
โคตรเก่ง
Ese tío tiene un imán en el pie.
Bellingham. Ojito con ese pase.
ไม่ได้ไปไหนนะน้อง
Providencial recuperando la pelota en el área. Sacará el portero.
เป็นไง ใช่คนในลีกมันดักผม น้องไม่เคยชนะผม เอ้ยน้องมันเคยชนะผมอยู่นี่หว่าครั้งหนึ่งมั้ง
El United se queda sin cuero.
ลูกศิษย์อะไรจะมาจากชนะอาจารย์มันยากดูดิ
Robert Pires.
ลูกศิษย์จะมาแบบจะมาแดกครูอย่างงี้มันไม่ได้โอ้ย
Esta es la tuya. Gran parada de Courtois.
คนที่ให้ดูทีเมื่อกี้ครับที่แข่งอยู่
Es un auténtico muro.
ใช่ใช่
Buena presión arriba. Gol, gol, gol. Esto podría ser el comienzo de la remontada.
ลองใช้คา นาวาโลแล้วค่าตัวสิบห้าล้านยังแพงเลย
Ya están tan solo un chicharrito.
คานาวาโลน่าจะเหลือสิบในอนาคต
Presionar arriba puede dar sus frutos y aquí tenemos la prueba de ello.
คานาวาโล สภาพเรากด
Mira, mira Manolo cómo le roban la cartera y arman la jugada del gol.
speed รัวๆหรือเปล่า
De auténtico lujo.
กูตัวร่างไหนดีครับ
Tranquilidad tiene el balón Cruyff.
ร่างไหนอ่าได้ทุ กร่างเลยครับกู
Ya va con ganas de comerse al rival.
ตัว
Falta para el Madrid.
สเปนครับ อ้าว
Que viene a interceptar ese ataque.
โอเว ลาน โอเวลาน โอ้โห
Y se impone con ese robo. Cantona. Que viene el chicharro. Gol, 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 gol.
คืนนี้เข้ากี่ตัวเข้าคืนพรุ่งนี้ครับ
Empatado el partido y eso que perdió. Recuerden, los merengues hacen jugar el balón.
ไม่เห็นกูเม้นหรอครับพี่เห็นเห็นครับน้องกด sub ยังไงครับอ๋อกด sub อ่าคำว่าสมัครอะครับใน YouTube อะ
El Madrid toca y toca y no se cansa.
อันนั้นนะครับ ห้าสิบบาทกับ แปดสิบ บาทแล้วแต่เราจะสมัครได้เลยครับ
No hay manera de jugar.
ตามจิตศรัทธาครับผม
Sigue avanzando, vaya jugada individual que se está marcando el colega.
ครับ Donovan แปะหนีอย่างนี้
Evita el peligro robando el esférico.
สิทธิ์มันจะเล่นครูซะแล้ว
Cantona.
โอ้โหดูคานาวาโลเซ
Tranquilidad tiene el balón Cruyff. No está solo.
Donovan ไปได้อย่างนี้ไปได้อย่างนี้จาน
Atención que el árbitro pita penalti.
เหลี่ยมน้องเนี่ยมันอุ้ย
El partido se detiene y se va a producir un cambio.
น้องนี่มัน หลอกง่ายจริ งๆกูว่าแล้วทำไมผู้หญิงหลอกมึงได้
Ojito que puede ser. Gol, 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 gol. Muchas veces cantamos gol cada penalti que se pita, antes incluso de que se lance.
ซีซ่า stream เกมไปแล้วเหรอซีซ่า หน้ามึงสิ
Pero amigo, hay que tirarlo y hay que marcarlo.
กูคน ขึ้นแต่ Super Chat
Ahí lo pueden ver de nuevo.
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาลิงก์ ให้
Dudo mucho que exista modo humano alguno de detener un chut con tanta potencia.
ล่าสุดกูเป็นซี ซ่าซะแล้วเป็นทุกอย่าง
Pues sí, van a mover el...
ให้เธอแล้วจริงๆอะ
Tres goles para un equipo y dos para otro.
ผมอะ
Saca. Sí, señores, eso Rey Pelé.
เฮ้ย
Vinicius.
โอเวลานไป โอเวลานเร็ว โอเวลานไป Donovan มา
Se lleva el balón con peligro.
นี่ไง
Su equipo. Gol, gol, gol en el último momento.
Donovan
Grande es el fútbol, Paco.
ของจริงป่ะ
Y esto aún no ha acabado, ¿eh?
หกสิบแปดล้าน
Ojo que ahora podemos tener alguna sorpresa.
สี่แสนฟังอีก ครั้งและฟังชัดๆโคตรคุ้มโคตร
Dale, Manolo.
very good โดโนแวน
¡Qué bestia el tío! Se ha marcado un triplete.
ของจริง
Pedazo de logro que no está al alcance de casi nadie.
แบบไม่อวยครับ คุณก็รู้ว่าผมเล่นนักเตะอวยไม่เป็น
Se va.
ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมกับคลิปรีวิว Donovan นะครับแบบไม่อวยนะ <laughs> แบบไม่อวยนะครับผมก็สำหรับคลิป Donovan นะครับก็สำหรับผมนะครับถ้าให้เรื่องตัดเกรดนะ Donovan ผมว่าเป็นตัว ซี เอฟ แต่ผมเอาเล่นกลางรุกเนาะถ้าสำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ถ้าใครที่ชอบกลางรุกสไตล์แบบว่าเติมเกมบุกแบบว่าบุก คือยืนสูงแทบจะเป็นหน้าเป้าอ่ะเพราะว่าคือผมไม่รู้ว่าพ่วงมากับ skill boost ที่เป็นกองหน้าตัวเป้าด้วยไหมนะครับคือขึ้นสูงมากเติมสูงจัดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยลงต่ำนะครับผมว่าสำหรับคนที่ชอบแนวนี้ตอบโจทย์นะหรือว่าคุณสามารถจับ Donovan ไปเล่นหน้าเป้าก็ได้ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับแต่จะเป็นแนวเน้นแทงทะลุช่องหรือว่าเน้นใช้ความเร็วของนักเตะเนาะแต่ว่าถามว่าเร็วไหม Donovan ผมว่ามันไม่ได้เร็วมากนะครับไม่ได้เร็วแบบว่า รู้สึกแบบว่าเร็วเวอร์อะไรอย่างเงี้ยผมผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบก็ปกติอะของกองหน้านะครับหรือว่ากลางรุกมันมันก็ยังเล่นได้เพราะว่ามันไม่ได้ตัวใหญ่ครับมันมันก็เลยได้ความผิวตรงนี้มานะครับ ผิวนะครับแล้วก็อีกอย่างผมมาเล่น ซี เอ็ม ผมรู้สึกว่า หลอดไม่พอนะครับประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนาทีต้องเปลี่ยนแล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องเท้าซ้ายเท้าขวามีปัญหาไหมไม่ค่อยมีปัญหาครับนะครับยิงคมสองเท้าเลยนะครับผมสำหรับผมตัวเนี้ย ผมให้เก้าเต็มสิบนะครับ เอาไปเล่นตัวสำรองก็ได้ถ้าใครสุ่มได้นะเอาไปเล่นตัวสำรองก็ได้ตัวจริงก็ได้นะครับสำหรับ Donovan ผมว่าเล่นได้อยู่นะครับมันไม่ได้แย่แบบ ถึงขั้นแย่ขนาดนั้นนะครับก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ว่าดีอยู่นะครับสำหรับ Donovan เนาะ นะครับเผื่อใครที่กำลังแบบสุ่มได้เหมือนผมแล้วก็ไม่รู้จะเอาเล่นตำแหน่งไหนนะครับเหมือนแบบเราให้กำลังใจตัวเองอะนะครับ Donovan นะก็สำหรับผมผมว่าถ้าคุณสุ่มได้เอาไปขายก็ได้แล้วแต่ท่านหรือว่าเอามาใช้เหมือนผมก็ได้สำหรับผมผมว่ามันเอามาใช้มันก็ไม่ได้แย่นะครับมันมันก็เพราะว่าผมเอามาสำรองด้วยไงเพราะว่าตอนนี้คือผมผมมีจอร์จเบสนะครับผมเอาจอร์จเบสเป็นตัวจริงแล้วก็สำรอง Donovan นะครับบางทีก็ตัวนี้ก็ช่วยเปลี่ยนเกมได้อยู่นะครับ นะแต่ว่าตอนแผนที่ผมเล่นตอนนั้นน่ะณณตอนนั้นเพราะว่าจอร์จเบสผมเพิ่งเพิ่มเข้ามาเมื่อวันนี้ครับเมื่อเมื่อตอนกิจใหม่เข้าแต่ว่าตัว Donovan เนี่ยผมเล่นมาได้ สองสาม วันแล้วรวมๆแล้วดีคมแล้วก็เติมสูง ไม่ลงต่ำเอาไปเล่นหน้าเป้าดีเล่น ตัว ซี เอฟ ยิ่งดีเลยนะครับหรือว่าถ้าเล่นกลางรุกเนี่ยก็จะมีลงต่ำบ้างแต่ว่าส่วนมากเติมเกมสูงมากกว่าอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ Donovan เนาะนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับผมแหลมสิงค์ขอกราบลาเพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆที่รับชมจบขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah.